เอารถขี่วนดูไหม อ่ะแล้วของขี่ตรงนั้นน่ะ อ่ะรถเจ้าของน่ะ เอานึกว่าจะเดินดู
ไหนร้านอาหารอยู่
ดูจะจะกินจุ้นใช่ไหม
ฮะ
กินใช่ไหม
อ่ะไม่กินเหรอ
เอากินก็กินตัวก็เดินไป
ไม่รู้
ไปเดินไปดูทางนอกก่อนดูของเพื่อนเราเก่อนอย่าถ่ายนี่ก่อนเดินตรงไปเนี่ย บรรยากาศครับแก่งคุดคู โอ้โหครัวนุชา บรรยากาศของแก่งคุดคูครับช่วง สายๆบ่ายๆแล้วที แก่งคุดคู แกงคุดคูครับแกงคุดคู มาครับบรรยากาศ เดินดูสามแพร่ง
เจ้าเพราะว่าจองละจอง
อุ้ยแดดเลยวะร้อนเลยวะ
บ้าเชอ ผ่านบุญ ผ่านบุญครับมาถึงพักบุญดูนอน เชบหูหอนทวะประเทศไทยคอย ผ่านบุญนอนเรียกป่าแก่งคือสุดเขต แก่งคือสุดเขตแดนสยาม แก่งคุดคูสุดเขตแดนสยาม บรรยากาศครับผมแก่งคุดคู ใครจะดูบ่ร้อนคักคะแน่ ร้อนคักแน่
จักรยานนั่นก็ได้มาเต้มา แล้วจักรยานมาจอดตรงนี้ข้างแม่นี่
บรรยากาศ โอ้โหมาหอนแท้ ไม่เดี๋ยวจะเนี่ยแบบนี้ ครับผมบรรยากาศ โอ้โหบรรยากาศไหม้เลย ฮ้อนคัก หน้าหนาวภาษาอะไรวะเนี่ยร้อนแท้ แกงคุดคู พานบุญ ครับบรรยากาศดู โอ้ย น้ำท่วมแล้วมีไข่ซอกออกเลยบ่ขี้ดินโคลน ปาดอบจอบตไม่มากดเลยเหรอเนี่ยทำความสะอาดเลยแล้วเนี่ย เทศบาล เงืดแถะเงืดแถะเงืดแถะ งบไปใส่หมด นะครับ เทศบาลแก่งคุดคู้ครับ ห่อนความห่อนเป็นเหตุสังเกตได้ ครับใครมาเหรอ อ่า นี่ครับผ่านบุญ เดินดูกันมีอะไร โอ้ยหิวข้าวแล้วแต่เนี่ย บรรยากาศ อืม ร้านอาหารดั้งเดิม ตำซั่วดั้งแดงครับ บ่เว้นแกง เลยลาวไหนนะครับ ดูเลยลาวป้ายเลยลาว อืม อืม บรรยากาศ โอ้โหโห
ท่านใดต้องการล่องเรือชมบรรยากาศสองฝั่งโขงไทยลาวเพียงท่านละห้าสิบบาท เชิญติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่าน
ชื่อ แกงคือคือ
ท่านใดต้องการล่องเรือชมบรรยากาศสองฝั่งโขงไทยลาว
บรรยากาศ
เพียงท่านละห้าสิบบาท
อืม
เชิญติดต่อทางนี้ได้
สวัสดี อาลีหลวงพระบาง อืม อืม อาหารพื้นเมืองแก่งคุดคู้ เชี่ยกุ้งเต้น มาครับผม บรรยากาศ โอ้หอน หอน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  เส้นทาง อืม